นี่คือหลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะครับเป็นองค์ที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกที่ผมจะถ่ายต่อไปนี้ก็คือสี่องค์ คือจากองค์ที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับ เพราะผมจะถ่ายทั้งหมดห้าสิบองค์จอบใหญ่ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ กรุณาดูกรุณาชมและกรุณาศึกษาให้ผมหน่อยนะครับ นี่คือศูนย์พระเครื่อง ARL นะครับกำลังถ่ายทำเหรียญจอบใหญ่อยู่ห้าสิบองค์ ครับแต่หลวงจอบเล็กอ่ะห้าสิบหกองค์ถ่ายไปแล้วแล้วก็จอบกลางสามองค์ถ่ายไปแล้วครับ นี่กำลังถ่ายจอบใหญ่นี่เป็นองค์ที่ สิบสามนะครับสิบสามครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับก็เป็นพระที่ผมเก็บ มาก็ สี่สิบห้าสิบ ปีครับ ที่มี พระหลวงพ่อเงิน ค่อนข้างออกจะเยอะกว่า ท่านอื่นๆก็เพราะ เราเก็บสะสมมาทั้งชีวิตเลย ครับเป็นคนอยู่ในวงการพระมาตั้งแต่เด็กครับ นี่คือหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานจอบใหญ่นะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผมจะไม่ชี้ตำหนิจุดเป็นจุดตายเหมือนกับสำนักอื่นๆไม่ชี้ไปที่เนื้อ เหมือนกับสำนักอื่นๆเพราะเจตนาหลักของผมต้องการให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ศึกษาพระ เองรู้ด้วยตัวเองนะครับ คือคนเรามีหูมีตาด้วยกันทุกคนก็ไม่น่าจะเชื่ออะไรใครง่ายๆ เพราะทุกวันนี้ธุรกิจพระเนี่ย เป็นธุรกิจที่แบบ เหมือนกับธุรกิจอื่นๆนะครับมีการซื้อมีการเช่ากันในราคาค่อนข้างออกจะสูงอยู่ ครับแต่สำหรับเซียนใหญ่เขานะครับ เจ็ดหลัก นะครับ หลวงพ่อเงินจอบใหญ่แต่สำหรับเราเซียนข้างถนนก็ ไม่มีโอกาสถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่เราก็มี สมัยก่อนเราก็เข้าไม่ถึงสื่อหรอกครับเพราะว่าเราเป็นแค่เซียนข้างถนน ครับ หนังสือพระ ปกแรกก็โอ้โหสมัยเมื่อ ก่อนๆนู้นก็โหเป็นเงินหลักแสนนะครับ เป็นแสนๆถึงจะได้ลงหน้าปกของพระ ปกสี ครับนี่คืออุปสรรค ในการที่เป็นเซียนมาทั้งชีวิต ก็ไม่เคยคิดนะครับพอมาถึงวัยแก่เนี่ย เลยมีโอกาสสื่อฟรีก็มีโอกาสที่จะ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษาพระที่สะสมมา อย่างที่เห็น คิดว่า ตัวเองคงจะ ไม่ได้มีโอกาสอย่างนี้ ก็ พอมามีโอกาสก็อดไม่ได้เลยครับของที่มีอยู่อยากจะอวดอยากจะโชว์ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันโดยเฉพาะ สายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางพื้นที่รู้ดีกว่าผมนะครับ ในการที่จะ รู้ ว่า สร้างยังไงเหรียญเป็นลักษณะยังไงมีกี่พิมพ์กี่บล็อก แต่สรุปหลักผมก็ยอมรับนะครับเพราะฟอร์มพระเหรียญไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ขนาดไม่เท่ากัน เป็นฟอร์มที่เหมือนกันจึงสรุปได้ว่าเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินมาจากบล็อกเดียวกันครับ แต่จะมา แตกพิมพ์ออกมาอีกเยอะแยะแล้วแต่ครูบาอาจารย์จะเลือกกัน ว่าจะแยกเป็นกี่พิมพ์แต่มีความแตกต่างกันเพราะเป็นเหรียญหล่อนะครับ เพราะเป็นเหรียญหล่อก็เลยมาถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากัน แบบเต็มอิ่มครูบาอาจารย์แบบถนัด จับตำหนิก็ลองเอาตำหนิมาจับดู ก็ผมก็พยายามลงรูปถ่ายใน เฟซบุ๊กของสุภาพคำทองจักรอยู่นะครับมีอยู่สุรัตนะ ก็ได้เพราะว่าผมเป็นคนรัตนบุรีผม เอาชื่อตัวแรกของผมเป็นสุรัตนะก็คือผมไม่ใช่นามสกุล รัตนะนะครับแต่ผมเป็นคนรัฐอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ คนตำบลเบิดเป็นเด็กบ้านนอกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมา ครับ แต่ตอนนี้ก็ มีพระสะสมอยู่ก็ค่อนข้างจะเป็นหลักพันนะครับพระยุคต้น อยู่กับผม ก็พยายามถ่ายทอดถ่ายทำตอนนี้ถ่ายทำไปแล้วก็น่าจะ เจ็ดร้อยกว่าคลิปใน YouTube นะครับครูบาอาจารย์ลองเข้าไปดูครับ แต่รูปตอนก่อนนั้นผมก็ลงไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่แต่พอครูบาอาจารย์ หลายๆท่าน แบบ บอกมาว่าอยากจะดูรูปผมก็พยายามลงรูปให้ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจากสุภาพคำทองจักรครับสวัสดีครับ